ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้นำห้าอันดับแสงเงาในเกม Minecraft ที่น่าเล่นมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปลองเล่นกันเนาะ ซึ่งก็จะมีแสงเงาไหนที่น่าเล่นกันบ้างก็ไปดูกันเลย เอาละครับผมนะ ก็มา shader แรกแล้ว ซึ่ง shader แรกนี้ก็จะให้สีแบบว่าโทนที่แบบว่าเอ่ออบอุ่นเนาะ ซึ่งก็นั่นแหละครับ ดูสีดิ ซึ่งสีนั้นจะเป็นแบบว่าแนว เอ่อเข้มๆแล้วก็ออกเอ่อเขาเรียกว่ายังไงดีอะ ส้มๆนิดหนึ่งเนาะ ซึ่งก็สวยมากเลยดูดิ โห ในส่วนของแสงเงานี้ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าใบไม้มันขยับไหม น่าจะไม่ขยับเนาะ ซึ่งก็ไม่เป็นไร ซึ่งก็แค่นี้ก็สวยเนาะ ในส่วนของน้ำนี้ก็จะมีแบบว่า ลายน้ำแล้วก็ลายแสงอาทิตย์เนาะ ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็อ่าไม่ได้แย่มากก็ดูได้จาก ในคลิปไปเนาะ ซึ่งก็โอ้ ไหนเรามาดูส่วนใต้น้ำสิ จะเป็นแบบไหนส่วนใต้น้ำ เอ่อ <laughs> ใต้น้ำ เอ่อ ผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไหมก็นั่นแหละครับ ให้คุณผู้ชมไปดูเองเลย ในส่วนของสีแสงตอนคืนนั้นก็ เอ่อ ให้ผมอธิบายยังไงดีอะ <laughs> ซึ่งคือแบบว่ามืดมาก โอ้โห ตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่สว่างอะเนาะ จะดูแสงเงาดิ โอ้โห <laughs> ทำไมแสงเงานี้มันมืดแบบนี้อะ ในส่วนของแสงเงานี้ เอ่อ ผมคิดว่าฝน ฝนมันดูแบบว่า อันนี้ฝนตกนะ <laughs> อันนี้คือผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือฝนตกนะ เออ คือแบบว่า แทบไม่มีเม็ดฝนเลยอะ โอ้โห เม็ดฝนหายไปไหนครับเนี่ย ซึ่งก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับผมนะ มายังแสงเงาที่สองกันบ้าง ซึ่งแสงเงาที่สองนี้ก็จะแบบว่าให้โทนสีออกเข้มๆเนาะ ซึ่งก็ จะเป็นโทนแบบว่าแสงเงาแบบว่ายุคเก่าเนาะ ก็แบบว่าแบบ ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งแปด เนาะสำหรับแสงเงานี้ ซึ่งก็โหดูสีแสงของเขาดิ คือแบบว่ามันให้แบบเวอร์ชันเก่าๆจริงอะแบบเวอร์ชัน หนึ่งจุด หนึ่งแปด ลงเป็นต้นเนาะ ก็จะแบบว่าให้ประมาณนี้ ซึ่งก็ถามว่าสวยไหม ก็สำหรับผมถือว่าสวยเลย ดูดิ โห คือแบบว่ามันก็สวยอยู่เนาะ ในส่วนลายน้ำของเขานั้น เออ ก็ถามว่ามันมีลายน้ำไหม มันก็ยังพอมีลายน้ำแบบว่าที่จะสะท้อนแสงเนาะ ซึ่งก็เออมันคือแบบมันบางมากเลยดิ โห แทบจะแบบว่าไม่ค่อยมีเลยอะ ซึ่งใต้น้ำของเขาก็จะประมาณนี้เลย เออ มัน มันไม่ค่อยแบบว่ามีสีสันเท่าไหร่ <laughs> ดูดิ คือแบบว่าจืดชืดมากเลยอะแสงเงานี้ แต่ก็ถ้าเรื่องข้างบนนั้นถือว่าสวยใช้ได้ โห ซึ่งถ้าหากแสงเงานี้อยู่ในตอนกลางคืนนั้นบอกเลยว่าสว่างมาก ต่างจาก shader อันแรกคือแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าลี้ลับได้เลยอะดูดิ โห จัดว่าแจ่มแมว นี่ก็จะเป็นการแบบว่าเดินพาทัวร์ของแสงเงานี้เนาะ ซึ่งก็เอ่อตอนคืนก็ถือว่าใช้ได้เลย ดูดิ โอ้ ส่วนข้างบนก็เอ่อก็สวยนะครับผมนะ ในส่วนของฝนตกของแสงเงานี้ก็เอ่อ ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ ก็เอ่อยังพอมีแบบว่าเม็ดฝนอะไรหล่นลงมาให้เห็นบ้าง <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็มายังแสงเงาที่สามกันบ้าง ซึ่งแสงเงานี้ก็เป็นแบบว่าแสงเงาของขวัญใจคนไทยแล้วก็ของต่างชาติหลายๆคนเลยเนาะ ซึ่งก็เนื่องด้วยแสงเงาที่เป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของเขานั้นก็บวกกับค่อนข้างที่จะลื่นเนาะ บวกกับแล้วก็เอ่อ เอ่อแสงสี <laughs> แสงสีเออค่อนข้างสวยเลยสำหรับแสงเงานี้ ซึ่งแสงเงาของเขานั้นก็มันจะแบบว่าสีมันไม่แรงฉูดฉาดเนาะ จะเห็นได้ว่าสีค่อนข้างอ่อนแถมมีความสวยเป็นเอกของเอกลักษณ์เนาะ เออ ก็ <laughs> ลิ้นจะพันทำไมวะเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับแสงเงานี้ ในส่วนสีแสงของกลางคืนนั้นก็ถือว่าจัดออกมาใช้ได้เนาะ คือแบบว่ามันมันไม่สว่างเกินไป มันแบบไม่มืดเกินไป ผมมองว่าใช้ได้เลยสำหรับแสงเงานี้ก็เออเดี๋ยวผมขอพาเดินทัวร์สักครู่ ดูดิ คือแบบว่ามันเออมันใช้ได้เลยอะ ในส่วนของไฮไลท์เด็ดสำหรับแสงเงานี้ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห นี่นะครับผมแล้วก็คือแบบว่าตอนฝนตกเนาะ จะเห็นได้ว่าคือตอนฝนตกเนี่ยเนี่ย ดูดิ โห แสงเงาของเขานั้นคือแบบว่ามีความสะท้อนแสงเป็นอย่างมาก ตรงนี้ก็แบบว่าเป็นเหมือนพื้นเปียกน้ำเนาะ จะเห็นได้ว่าดูดิ โห คือแบบว่าโคตรสวยเลยอะ ผมชอบมากแบบ โอ้โห ดูดิครับ เอ่อ คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าเห็นลายไม้ไหม คือแบบว่ามันจะมีแบบว่าลายฝนตกอ่อนๆน่ะ คือถ้าดูในคลิปอาจจะไม่ชัดเนาะ แต่ถ้ามาเล่นเองนี่คือแบบว่าสวยมาก โอ้โห สวยจริงเลย ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นไหม คือแบบว่าตอนผมเดินนี่เนี่ย จะเห็นแบบว่าเหมือนพื้นเปียกน้ำเนาะ คือแบบว่า โอ้โห สมจริงมากเลยอะ เอาละครับผมนะ ก็มายัง shader ที่สี่แล้ว ซึ่ง shader นี้ก็อาจจะ lag ๆนิดนึงเนาะ ซึ่งก็ <laughs> โอ้ย คือแบบว่าแสงนี่สว่างมากดูดิ แถมแบบว่าสีของเขานั้นผมคิดว่าก็ถือว่าสวยใช้ได้เนาะ เอ่อ ซึ่งแสงเงานี้ก็คือแบบว่าใบไม้ไม่ขยับนะครับผมนะ ใบไม้ไม่ขยับ จะเห็นได้ว่า เอ่อ มันไม่ขยับเลย <laughs> แต่ก็แลกกับการที่แบบว่าแสงเงานั้นคือแบบว่าสว่างมากดูดิ <laughs> โอ้ย แหลก แหลก แหลกสว่างมาก ซึ่งจะเห็นได้ว่า เอ่อ มันค่อนข้างที่แบบว่าเงาเนาะ จะเห็นได้ว่าดูดิ โห ถือว่าสวยใช้ได้เลยอ่ะ อ่า แล้วก็มีลวดลายของคล้ายๆ Texture Pack สาม ดี เนาะ ก็เออนั่นแหละ ก็สวย ก็มายังสิ่งที่แบบว่าเป็นไฮไลท์เด็ดสำหรับแสงเงานี่เนาะ นั่นก็คือน้ำมันเอง นี่ ซึ่งน้ำของเขานั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่สวยที่สุดในบรรดาแสงเงาทั้งหมดในนี้เนาะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าดูดิ โห layer น้ำของเขาแต่ละชั้นนี่คือว่าแบ่งชัดเจนมาก ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย โห ดูดิ ผมชอบนะแบบน้ำแบบเนี้ย โอ้โห แบบ โห โคตรชอบเลยอะ โห เอามืดแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่ทันรีวิวเลย ในส่วนของใต้น้ำล่ะ เออ ใต้น้ำ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้เลย โอเค ไหนๆก็มืดแล้ว รีวิวไปเลย <laughs> ซึ่งในส่วนของบรรยากาศตอนมืดนั้นก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าแสงของเขานั้นผมคิดว่าก็ใช้ได้อยู่เนาะ ก็ไม่ได้มืดมาก ถือว่า เอ่อ อยู่ในระดับ <laughs> ลิ้นจะพันใหญ่ อยู่ในระดับปานกลางเนาะ ก็ใช้ได้เลย ก็ เอ่อ โอ้ ถือว่าสวย ในส่วนของตอนฝนตกนั้น ผมบอกได้เลยว่าเม็ดฝนแทบไม่มีอะดูดิ คือแบบว่ามีแต่หมอกเนาะ เม็ดฝนนี่ไม่มีเลยอะ โอ้โห ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะ สำหรับแสงเงานี้โอเคครับผมแล้วก็มายัง shader สุดท้ายแล้ว ซึ่งแสงเงาสุดท้ายนี้ผมบอกได้เลยว่า <laughs> มือถือผมรีวิวไม่ไหวนะ <laughs> โคตรแหลกเลยนะดิ อันนี้คือแบบว่าผมพยายามจะหันแบบว่ามุมกล้องเนาะ แต่แบบมันแหลกมาก โอ้โห คือแบบว่าแสงเงานี้ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบว่าแหลกไงเนาะ ซึ่งสำหรับใครที่แบบว่ามีมือถือแรงอยากจะลองเล่นก็เอาไปลองเล่นได้นะ คือแบบว่า <laughs> มือถือผมมันไม่ไหวแล้ว โอ้โห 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 โคตรแหลกเลย <laughs> ก็ได้จบเพียงแค่แสงเงาสุดท้ายนี้นะครับผมนะ โอ้ยจบไปแล้ว <laughs> เอาละครับผมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับห้าอันดับแสงเงาใน Minecraft ซึ่งก็บอกได้เลยว่าอันสุดท้ายนี้มือถือผมมันไม่ไหวจริงนะ <laughs> ดูดิ อันนี้คือผมแบบว่าหันแล้วเนาะ ซึ่งมันก็แบบว่ามันแหลกเกินไป ซึ่งเอ่อผมมองว่าแสงเงานี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับอันดับที่ห้าเนี่ยก็ถือว่าสวยเนาะ ถ้าคนมือถือแบบว่าแรงๆนิดนึงก็ อาจจะเล่นได้แบบว่าชิวๆเลย ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย